ปัจจุบันเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เริ่มลงตรวจซักประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับ5จุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแจ้งนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จะได้ทราบกันในสถานการณ์ที่คนที่กำลังวางแผนจะรีบเข้ามาตรวจนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูนะครับว่าคิวล่าสุดเนี่ยถึงตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเสียงก็จะโวกเวกวายสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ ก็ได้ทีมทันตแพทย์ของโรงพยาบาลมหาราชนะครับมาช่วยดูแลตั้งแต่เช้าเลยนะครับปกติแล้วนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ย ท่านมาถึงเนี่ยท่านจะไม่ต้องมาเจอน้องคนนี้ก่อนนะครับในการที่จะรับบัตรคิวนะครับ ตอนนี้8โมงเช้าคิว โอเค8โมงเช้านะครับคิวอยู่ที่348นะครับเสร็จปุ๊บพอเราได้คิวเรียบร้อยเนี่ย ท่านก็จะต้องมา เขาเรียกว่าจุดโต๊ะซักประวัตินะครับซึ่งจุดโต๊ะซักประวัติเนี่ยมีทั้งหมด5โต๊ะนะครับ แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ขออนุญาตแผนไกลๆนะครับท่านก็จะเห็นว่า มันจะมีจุดที่นั่งรอ ตรงปลายนิ้วผมนะครับมีจุดนั่งรอจุดนั่งรอจุดนั่งรอนะครับซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยคือจุดที่ท่านจะต้องรอตรวจแบบป้ายคอหรือป้ายจมูกทั้งสองอย่างนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับแล้วก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็จะต้องมาอยู่ที่โต๊ะสุดท้ายคือโต๊ะนี้นะครับเพื่อรอการทำสวอบ หรือที่เราเรียกว่าการป้ายจมูกใช้ไม้แหย่จมูกแล้วก็ไม้แหย่ปากในคอลำคอนะครับเพื่อที่จะได้เอาเชื้อมาตรวจนะครับวันนี้เนี่ยเพิ่มกำลังที่จะ ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการตรวจนะครับก็คือห้อง positive pressure หรือว่าห้องตรวจนะครับห้องตรวจเนี่ยวันนี้ผมขออนุญาตพาเปิดประตูเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ก็ โอเคนะครับ ห้องตรวจนี้คือห้องตรวจที่ แพทย์เนี่ยได้เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีการใช้ มือสอดตรงสองข้างนี้ออกไปนะครับเพื่อที่จะป้ายจมูกให้คนไข้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเราต้องเซฟบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าวันหนึ่งเขาจะตรวจเคสพวกนี้เป็นพันเคสนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับผมภาพแผนภาพให้ดูไกลๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาแล้ววางแผนจะมานะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาตรวจเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเราได้ตู้ที่ว่าเป็นตู้ของ SCG นะครับต้องขอขอบคุณทาง SCG ด้วยที่ ดูแลคนไทยนะครับในเรื่องของการ มอบตู้ตรวจนะครับตรงเนี้ยจะมาอย่างนี้นะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่ามาตรงจุดนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยซึ่งทุกวันเนี่ยฮะจะเริ่มบริการท่านตั้งแต่ 6:30 นจนกระทั่งถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับ ก็จะมานั่งตรวจตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ถ้าจะเป็นนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตแพนไกลๆบริเวณตรงนี้คือบริเวณที่ท่านจะต้องมานั่งเก้าอี้ตรงนี้นะครับแล้วก็รอตรวจนะครับถ้าไม่ติดขัดอะไรมากนะครับท่านจะใช้เวลาที่โรงพยาบาลมหาราชประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ผมพยายามพูดว่านี่คือ ระยะเวลาปกติของการมารับการบริการที่โรงพยาบาลเนาะผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกอย่างนั้น เราจะรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ตรวจแล้วก็รีบกลับบ้านนะครับ อันนี้วันนี้เนี่ยมีคลัสเตอร์ของหมูกระทะร้านน้ำหวานเนี่ยซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราคุยกันไว้ว่ามีเยอะมากนะครับ เสียงเจ้าจะดังโหวกเวกโวยวายอย่างนี้นะครับ เหมือนเราอยู่ในที่ต่างๆ เนื่องจากว่าการพูดคุยเนี่ยจะต้องผ่านหน้ากาก จะต้องพูดคุยผ่านโต๊ะที่มีแนวกั้น แล้วก็คุยผ่านไมค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นเสียงโหวกเวกโวยวายนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจนะครับ คนที่ควรจะมานะครับ ทุกท่านฟังตรงนี้นิดนึงครับ คนที่ควรจะมานะครับหนึ่งคือมีประวัติสัมผัสผู้ใกล้ชิดหรืออยู่ในไทม์ไลน์อันนี้คือข้อที่1นะครับสองเมื่อท่านเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด หรือท่านอยู่ในไทม์ไลน์ถ้าท่านไม่มีอาการการมาตรวจเนี่ยควรจะมาตรวจหลังจาก 5 วันที่ท่านสัมผัสคนป่วย ยกตัวอย่างเช่น ท่านไปกินหมูกระทะที่ร้าน น้ำหวานมานะครับ ท่านมาวันที่ 7 ไปกินวันที่ 7 ท่านบวก 5 12 วันที่ 13 ท่านมาได้เลย แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งคือท่านทำงานกับเพื่อนร่วมงานมาตลอด แล้วเพื่อนเป็นวันไหนท่านก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อความสบายใจท่านมาได้เลยนะครับ อันนี้คือที่ผมบอกข้อที่ 2 ก็คือว่าถ้ายังไม่ถึง 5 วัน แล้วท่านมีอาการไข้ไอ น้ำมูก เจ็บคอตาแดงปวดเมื่อยครั่นเนื้อครั่นตัวท้องเสียบ่อยๆ โดยที่ท่านไม่มีสาเหตุว่าท่านไปกินอะไรท่านมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0967896942 นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ